ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์แห้งโบกาฉิ เป็นการนำเอา อี เอ็ม มาหมักกับอินทรีย์วัตถุ เป็นการขยายจำนวนจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ให้มีจำนวนมากขึ้น แข็งแรงขึ้น และฟักตัวอยู่ในอินทรีย์วัตถุ เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงสภาพดินให้ร่วนซุย มีธาตุอาหารที่สำคัญ เหมาะแก่การเพาะปลูก นอกจากนี้ยังใช้กับการเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย
การเปลี่ยนขยะลดภาวะโลก เป็นการนำเศษใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นบริเวณโรงเรียน นำกลับมาใช้ประโยชน์ สร้างระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมให้สมดุล ดังนั้น ชมรมยุวเกษตร จึงนำเศษใบไม้กลับมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุด โดยการทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์แห้งโบกาฉิ เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพใช้ในการเกษตร ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การประมง และที่สำคัญคือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการบำบัดน้ำเสีย บำบัดกลิ่นเหม็นและกำจัดแมลงวันเพื่อใช้ในโรงเรียน และให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
วัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วย หนึ่ง รำละเอียด หนึ่งส่วน สอง ใบไม้แห้งละเอียด หนึ่งส่วน สาม มูลไก่ หนึ่งส่วน ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง สี่ จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ สองฝา หรือ ยี่สิบ มิลลิลิตร ห้า กากน้ำตาล สองฝา หรือ ยี่สิบ มิลลิลิตร หก น้ำ หนึ่งบัวรดน้ำ หรือ สิบ ลิตร นอกจากนี้ยังต้องมีบัวรดน้ำและพลั่วสำหรับใช้ในการผสมปุ๋ยหมักอีกด้วย
ขั้นตอนการผลิตปุ๋ยหมักโบกาฉิ เริ่มจากการผสมจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ หรือ อี เอ็ม สองฝา หรือ ยี่สิบ มิลลิลิตร ลงในน้ำ สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง บัวรดน้ำ ลักษณะทั่วไปของ อี เอ็ม อี เอ็ม ย่อมาจาก Effective Microorganism หมายถึง กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ เป็นจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์ที่มีประโยชน์
ขั้นตอนต่อมาคือ การผสมกากน้ำตาลสองฝา หรือ ยี่สิบ มิลลิลิตร ลงในน้ำ สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง บัวรดน้ำ
เพื่อให้กากน้ำตาลที่ผสมลงไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ เป็นการขยายเชื้อจุลินทรีย์ให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น
ผสม อี เอ็ม และกากน้ำตาล ผสมในน้ำ ใช้ไม้คนให้เข้ากัน โดยเฉพาะกากน้ำตาลที่ตกตะกอน
คลุกมูลไก่บดละเอียดกับเศษใบไม้บดละเอียดเข้าด้วยกัน ซึ่งขั้นตอนการผสมอาจจะทำเป็นไข่ดาว โดยการตักมูลไก่ใส่ตรงกลางระหว่างกองใบไม้บดละเอียด
เพื่อความสะดวกและให้การผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกันได้อย่างทั่วถึง เมื่อตักมูลไก่บดละเอียดใส่ตรงกลางกองใบไม้บดละเอียดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะผสมกองปุ๋ยหมักโดยใช้พลั่วตักกับกองปุ๋ยหมักไปทีละส่วน เพื่อให้มูลไก่บดละเอียดและใบไม้บดละเอียดคลุกเคล้ากันได้อย่างทั่วถึง
ในขณะที่กลับกองปุ๋ยหมัก ก็จะต้องรดกองปุ๋ยหมักด้วยน้ำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ที่เตรียมไว้โดยทั่วกอง เพื่อให้น้ำหมักจุลินทรีย์ได้สัมผัสกับวัสดุปุ๋ยหมักจุลินทรีย์แห้งได้อย่างทั่วถึง
แต่ระวังอย่าให้น้ำหมักจุลินทรีย์เยอะเกินไป จะค่อยๆเติมน้ำเพื่อไม่ให้กองปุ๋ยหมักแฉะ ให้มีความชื้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่คลุกเคล้าส่วนผสมที่มูลไก่ ใบไม้ และน้ำหมักจุลินทรีย์เข้าด้วยกันแล้ว ก็จะนำส่วนผสมที่เป็นรำละเอียดหรือรำอ่อนมาคลุกเคล้าเป็นอันดับสุดท้าย
ซึ่งในขั้นตอนนี้ขณะที่กำลังผสมหรือคลุกเคล้าจะไม่มีการเติมน้ำจุลินทรีย์ลงไป เนื่องจากว่าถ้ารดน้ำจุลินทรีย์ลงไปแล้วจะทำให้รำจับกันเป็นก้อน
ดังนั้นในขั้นตอนนี้จึงต้องคลุกเคล้าส่วนผสมรำละเอียดให้กับกองปุ๋ยหมักให้ทั่ว โดยการกลับกองปุ๋ยหมักโดยใช้พลั่วพลิกกลับกองไปทีละด้านเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้ากัน
ในการผสมเมื่อสังเกตเห็นว่ากองปุ๋ยหมักแห้งก็สามารถเติมน้ำจุลินทรีย์ลงไปได้อีก แต่อย่าให้มากจนเกินไป รดน้ำ อี เอ็ม เพื่อเพิ่มความชื้นให้มีความชื้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูได้จากการกำส่วนผสม หรือบีบเป็นก้อนจะทำให้ไม่มีน้ำไหลออกมาจากง่ามมือ และแตกเมื่อคลายมือออก หรือเมื่อทิ้งลงพื้น
การกองปุ๋ยทำได้โดยทำเป็นกองสี่เหลี่ยมหรือตามสภาพพื้นที่โดยการคลุมด้วยกระสอบหรือสแลนสีดำ เพื่อความสะดวกอาจจะตักใส่กระสอบแทนการทำเป็นกองก็ได้ ตรวจกองปุ๋ยวันละหนึ่งครั้ง ใช้มือแตะอุณหภูมิกองปุ๋ยหมัก ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส กลับกองปุ๋ยหมักหรือพลิกกระสอบวันละหนึ่งครั้ง
ให้อากาศถ่ายเททั่วถึง ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ดูให้อุณหภูมิปกติ จุลินทรีย์แห้ง ร่วนดี เก็บใส่ถุงไว้ใช้ การนำไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง ใช้ในการปลูกพืช สอง ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ สาม ใช้ในการประมง และ สี่ ใช้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพื่อฝันใจ เดินคนละทาง อยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส ชีวิตไทยขาดเลยยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันเมื่อเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มืดมนไม่ลืมตา ผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองร้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง อยู่กันด้วยข้อดี ทางนี้ด้วยข้อใจ แอบรับการให้ ใจนั้นกระจาย แต่ไปด้วยรักและผูกพัน จึงยังเปลี่ยนสีสันสดใส ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพียงผูกพันเมื่อเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในชะตาอยู่ที่ไหนใจอย่างไร เรารักกัน นี้คือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ในหนทาง พอเพียง อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจ ให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไป แข่งขันเพื่อฝันไป เดินคนละทางอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองร้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง อยู่กันด้วยข้อดี ความอยู่ด้วยข้อใจ อิ่มเอมเพราะการให้ ใจนั้นก็ใจ ปัดเป่าด้วยรักและผูกพัน ยังเปลี่ยนสีสันสดใส ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยรวมยังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไปก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในสายตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน